สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงอีกแล้วนะคะเมื่อน้องหนุ่มเนาะลงคลิปกับพี่ใหม่ตอนที่สั่งสินค้าไทย แล้วก็มาถึงเชียงตุงวันเดียวก็ถึงนะคะเอามาส่งสินค้าไทยเนาะจากแม่สายประเทศไทยมาถึงเชียงตุงวันเดียวก็ถึงนะคะวันน้องหนุ่มได้ลงคลิปนั้นไปเนาะแล้วก็มีพี่ FC นะคะถามเข้ามาว่าสั่งสินค้าไทย แล้วก็สั่งสินค้าจีนอ่ะอันไหนมาเร็วมากกว่าอันไหนมาถึงไวกว่านะคะ คลิปนี้น้องหนุ่มก็จะมาตอบคำถามที่ FC ที่ถามเข้ามาค่ะ น้องหนุ่มก็จะมาพูดถึงสินค้าไทยก่อนนะคะ ถ้าเราสั่งสินค้าไทยเนาะอย่างเช่นนะคะเราอยากได้ของกล่องหรือว่าอยากได้ตู้แบบใส่เสื้อผ้าแบบไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่อย่างนี้เนาะแล้วก็ให้คนที่อยู่ฝั่งไทยนะคะ สั่งให้เราค่ะ แล้วก็จากนั้นเนาะถ้าเขากดให้เราสั่งให้เราวันนี้นะคะ 2-3 วันก็มาถึงที่แม่สายแล้วนะคะ แล้วก็พอมาถึงแม่สายแล้วเนาะถ้าอยู่ที่ว่าพี่ทั้งผังประเทศไทยเนาะจะส่งค่ามาให้เราตอนไหนนะคะ นั่นก็อยู่อีกทีนึงค่ะบางทีก็ของมาถึงก่อนแล้วเนาะแต่ว่ายังไม่มีรถที่กลับมาเชียงตุงนะคะ ก็ยังไม่สั่งยังไม่ส่งมาค่ะ ของที่ถ้ามาถึงจริงๆอะประมาณ2วัน3วันก็มาถึงแล้วนะคะ ถ้าจะมาถึงเชียงตุงอะอย่างมากก็ประมาณ7วันค่ะ ถ้ารถออกช้าเนาะก็รถยังไม่ออกนะคะ รอวันที่มีของเยอะๆก่อนค่อยมาอะไรเนี้ยบางทีก็ประมาณ10กว่าวันอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าสินค้ามาถึงว่าน่ะที่แม่สายประเทศไทยอ่ะสินค้าก็จะมาถึงเดียวนะคะ มาถึงไวเนาะถ้าแบบว่าเวลาส่งมาถึงเชียงตุงนะคะ การเดินทางจากประเทศไทยมาถึงเชียงตุงอ่ะแค่ประมาณ3ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ ส่งมาแค่วันเดียวก็ถึงแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่เชียงตุงเนาะเราอยากสั่งของไทยอ่ะก็ตอนนี้สะดวกสบายมากขึ้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราให้พี่ทางฝั่งไทยเนาะสั่งให้เราแล้วก็พอของมาถึงที่แม่สายแล้วนะคะ มาลงแล้วแล้วก็พี่เขาก็ส่งต่อมาให้เราอีกทีนึงแบบนี้ค่ะ บางทีเราก็รอของที่เราสั่งประมาณ 2-3 ชิ้น บางทีก็อาจจะรอประมาณ7วัน8วันบางทีก็10วันนะคะ เหมือนที่น้องหนุ่มบอกเนาะบางทีก็รอนานกว่านั้นค่ะ เพราะว่าจะส่งมาเชียงตุงเนี่ยจะนานหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องรอของเนาะรออะไรแบบนี้ก่อนนะคะ ถ้าของมาถึงที่แม่สายเนี่ยคือไม่ต้องรอนานเลยนะคะ แค่ประมาณ3วันอะไรแบบนี้ก็ถึงแล้วค่ะ ที่ประเทศไทยอะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ขอแค่มีตังเนาะเราอยู่บ้านเรากดสั่ง แล้วก็เขาก็มาสั่งเอามาส่งให้ถึงบ้านเลยค่ะ แต่เสียดายเนาะที่เชียงตุงเรายังไม่มีแบบนี้นะคะ ยังไม่มีแบบแอปแบบกดสั่งของหรือว่าอะไรไล่เหมือนที่ประเทศไทยค่ะ ถ้าเราอยากซื้ออย่างเช่นแบบของกินหรือว่าเสื้อผ้าอะไรนี้เนาะเราก็ต้องไปตลาดนะคะ ไม่งั้นก็เราก็สั่งแม่ค้าเนาะแล้วก็แม่ค้าก็จะมาส่งให้เราแบบนี้ค่ะ แต่ว่ายังไม่มีแอปที่สั่งของแบบแอปส้มแอป ลำอะไรแบบนี้นะคะ ไม่มีค่ะ <laughs> แล้วก็แอปแบบแอปค้าอะไรแบบนี้เนาะเราก็กดสั่งแบบนี้ไม่มีนะคะ ที่ประเทศไทยเนาะเราอยากกินอะไรเราอยากสั่งอะไรแบบนี้เนาะเราก็แค่กดไปเนาะบางพี่วินเขาเรียกว่าอะไรนะเคอรี่เอ้ยไม่ใช่เคอรี่สิ อะไรเขาเรียกว่าอะไรน้องหนุ่มก็ลืมแล้ว ที่เป็นแก๊ปเนาะแก๊ปเขามาส่งของกินให้อะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ก็ตอนที่น้องหนุ่มไปประเทศไทยเนาะบางทีก็เราอยากกินอะไรแบบนี้เนาะเราก็กดสั่ง แล้วก็เราอยากไปที่ไหนนะคะ เราก็กดในแอปที่เราจองตั๋วรถแล้วก็ เรียกแก๊ปแบบนี้นะคะ มารับค่ะ แล้วก็เราก็ไปเที่ยว ไล่แบบ สบายเลยค่ะ ขอแค่มีตังค์แค่นั้นเองนะคะ สั่งสินค้าจีนมาถึงเชียงตุงไวไหมนะคะ
ค่ะ
ก็มีบางชิ้นบางอันเนาะน้องหนุ่มก็เคยสั่งอยู่นะคะ บางชิ้นบางอันอะบางทีก็7วันก็มาถึงค่ะ บางทีก็14วันนะคะ แล้วก็บางทีก็เป็นเดือนก็มีค่ะ สินค้าจีนเนาะก็จะ ผ่านจากเมืองลานะคะ แล้วก็ก่อนจะมาถึงเชียงตุงอีกทีนึงค่ะ น้องหนุ่มก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าถ้าเราจะสั่งสินค้าจีนเนาะเราก็ต้องสั่งที่ แม่ค้าเนาะที่เขาแบบขายรับสินค้าจีนมาขายแบบนี้นะคะ เราก็ต้องสั่งแบบนี้อีกทีนึงค่ะ เราอยากได้เสื้อผ้าแบบไหนเนาะเราแค่ส่งรูปไปให้แม่ค้านะคะเขาก็จะสั่งให้เราแบบนี้ค่ะ น้องหนุ่มก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า ของเนาะบางทีก็7วันถึงบางทีก็14วันบางทีก็1เดือนนะคะ แล้วแต่ของจะมาช้ามาเร็วแบบนี้ค่ะบางทีก็ สินค้ามาแล้วเนาะ อยู่แค่ระหว่างทางที่เดินทางมาอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนตัวน้องหนุ่มเนาะน้องหนุ่มคิดว่าอาจารย์สินค้าไทยนะคะที่ มาถึงเร็วกว่าค่ะ พี่ FC ก็คอมเมนต์บอกหน่อยเนาะว่าสินค้าจีนหรือว่าสินค้าไทยเนาะอันไหนมาถึงเร็วกว่ากันนะคะ ก็คอมเมนต์บอกหน่อยค่ะ ก็ส่วนมากเนาะน้องหนุ่มก็จะให้พี่ที่ทางประเทศไทยนะคะ สั่งของให้ค่ะ แล้วก็พี่เขาก็จะถ้ามาของมาถึงหมดแล้วเนาะพี่เขาก็จะส่งมาให้อีกทีนึงค่ะ บางทีเราก็สั่งเป็นหลายๆชิ้นเนาะก็ต้องรอของที่มาครบก่อนนะคะ พี่ก็จะส่งมาให้เราอีกทีนึงค่ะ บางทีก็ส่งรถทัวร์มานะคะ เราก็ไปรับที่ท่ารถในเมืองค่ะบางทีก็ส่งรถที่ เป็นต่างของนะคะ แล้วก็เราก็ไปรับที่บ้านค่ะ บางทีก็เขาก็มาส่งให้ที่หน้าหมู่บ้านเลยนะคะ <laughs> พูดถึงประเทศไทยแล้วก็อดคิดถึงประเทศไทยไม่ได้เลยนะคะ น้องหนุ่มอยากไปเที่ยวประเทศไทยมากๆเลยค่ะ คิดถึงบรรยากาศเนาะที่ไปเที่ยวแล้วก็เวลาเราไปกินของอร่อยๆค่ะ แล้วก็เวลาเราจะไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็แค่แบบว่ามีแอปที่กดสั่งเอากดเลขแกร็บมารับเนาะแล้วก็อยากไปเที่ยวที่ไหนที่ไหนนะคะ บางทีเราไม่อยากแบบว่ากดแบบอะไรนะ เลขแกร็บเนาะเราก็ออกไป ข้างนอกเนาะก็จะมีรถสองแถวนะคะ ไปค่ะ แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็มีอะไรนะเขามีรถอะไรนะ ถ้าเราอยากไปเชียงรายก็จะมีรถโทเนาะนั่งไปรถตู้แบบนี้นะคะ นั่งไปประมาณ 30 บาทค่ะ อันนี้น้องหนุ่มยังไม่เคยนั่งเลยนะคะ น้องหนุ่มก็อยากลองไปนั่งดูนะคะว่า ไปเชียงรายเนี่ยเราต้องแบบไม่ต้องแบบเช่ารถเป็นรายวันเนาะไม่ต้องเหมารถไปอะไรแบบเนี้ยเราจะไปแบบประหยัดมากๆแบบนี้นะคะ น้องหนุ่มก็อยากไป ดูค่ะ ยังไม่เคยไปนั่งเลยนะคะรถตู้ 30 บาทเนาะถ้าน้องหนุ่มมีโอกาสนะคะ น้องหนุ่มอยากไปค่ะอยากไปแบบ เที่ยวแบบไม่ต้องเช่ารถเนาะเราไปถึงที่เชียงรายปุ๊บแล้วก็แบบว่านั่งรถสองแถวแล้วก็ ไปเที่ยวต่อไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่นะคะเหมือนเราตอนไปแม่สายเนาะเราก็ไม่ต้องเช่ารถเป็นรายวันเลยเนาะถ้าเราไม่ได้ไปแบบ สถานที่ ไกลไกลๆนะคะ แบบไปแอวไกลๆแบบนี้เนาะบนดอยอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็นั่งรถสองแถวไปไล่นะคะ แล้วก็ นั่งรถสองแถวเขาก็จะมีสายเนาะจะมีสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีหลายสายเนาะเราจะอยากไปที่ไหนเราก็นั่งสายนั้นไปเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็อยากไปเชียงใหม่อีกนะคะ <laughs> แผนเที่ยวในหัวเนี่ยมีเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ตังอะไปไล่แค่ถึงหน้าปากซอยเองนะคะ ตอนนี้ค่ะ <laughs> ต้องรอเก็บตังก่อนนะคะ ถ้ามีตังเนาะไปเที่ยวแน่นอนค่ะ คิดถึงประเทศไทยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ คิดถึงคนไทย PFC ทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้น้องหนุ่มก็จะขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปนี้น้องหนุ่มก็ได้มาพูดคุยเนาะแล้วก็ได้มาตอบคำถามที่พี่ FC ถามเข้ามาแล้วนะคะ ถ้าน้องหนุ่มพูดอะไรผิดเนาะก็ขออภัยไว้ด้วยตรงนี้นะคะ พี่ FC ก็คอมเมนต์บอกได้เลยค่ะว่าของอะไรเนาะแบบของไทยหรือว่าของจีนนะเวลาเราสั่งอ่ะของไหนมันเร็วกว่ามาช้ากว่านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ